สวัสดีครับ คันนี้ก็เป็น Civic FK Turbo เนาะเข้ามารับโปรแกรม PCS ก็คือการขัดสีเก็บรอยเก็บคราบต่างๆ จากการใช้งานเนาะ คันนี้ผ่านการใช้งานมาสักพักใหญ่แล้วก็มี คราบฝุ่นคราบน้ำรอบคันโดยประมาณ ก็ทางร้านก็จะทำการล้างลูบดินน้ำมัน เก็บคราบเก็บรอยตามซอกต่างๆก่อนที่จะนำเข้ามาการ ขัดสีนะครับ อันนี้เก็บล้อให้เรียบร้อยล้อและในซุ้มล้อ ล้างคราบเบรกคราบเขม่าจากการใช้งานต่างๆ ให้สะอาดเรียบร้อย ครับ แล้วจึงทำการขัดสีเสร็จแล้วก็ทำการเคลือบสี เพื่อเป็นการจบงานนะครับ ก็จะออกมาแบบนี้เลย เงาใสลื่นทั้งคัน มีการเก็บห้องเครื่องให้ด้วย